ทุกคนครับวันนี้ครูมีครูฝึกสอน มาสอนห้องพวกเราเพราะฉะนั้นตั้งใจเรียนอย่าดื้อกับครูนะครับ โอเคนะ ได้ ครูพึ่งฝากด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเช้านี้ครูก็จะมีกิจกรรมง่ายๆมาให้เราทำกันนะคะ ก็คือให้ดูภาพแล้วก็ลองตีความหมายกันดูว่านักเรียนคิดเห็นยังไงกับภาพนี้นะคะ
ผมว่าเป็นนกนะครับครู
เอ้าเห็นภาพนกนี้แล้วรู้สึกว่ามันมีความหมายยังไงบ้าง
อิสรภาพค่ะ
ความสวยงามครับครู
การปลอบประโลมการร้องไห้คร่ำครวญค่ะ ตอบ เอ้าถูกไหมวะ
เกิดสถานการณ์แบบนี้ฉันต้องทำยังไงดีเนี่ย งั้นทำเป็นไม่สนใจแล้วกันเอาแล้วนักเรียนคนต่อไปล่ะคะว่ายังไงบ้าง
ผมว่าความสงบครับ
หรือว่าความรักค่ะ
แหมไม่ค่อยเลยนะโอวันนี้ความหมายถือว่าดีมากนะวันนี้เป็นการ warm up และเดี๋ยววันต่อไปครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนมาทำอีก
และสำหรับเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้นะครับทุกท่านก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าการที่คุณครูเนี่ยปล่อยให้เหตุการณ์ความเห็นที่แตกต่างของเด็กนักเรียนคนหนึ่งในห้องเรียนเนี่ยผ่านไปเฉยๆเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้เป็นปัญหาใดๆนะครับเพราะว่าคุณครูเนี่ยก็เกี่ยวเอาความคิดเห็นของทุกคนนะครับเป็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับที่เราจะสามารถเพิ่มนะครับหรือว่าเสริมสร้างอุปนิสัยที่เรียกว่ามุมมองที่หลากหลายนะครับลงไปในตัวเด็กทุกคนในห้องเรียนเหตุผลที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรนะครับเพราะว่าการที่เด็กคนนึงเนี่ยสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกับเพื่อนทั้งห้องเรียนเนี่ยแน่นอนว่าเกิดคำถามในใจของเพื่อนคนอื่นแน่นอนนะครับทำยังไงครับให้คำถามเหล่านั้นเนี่ยได้ถูกคลี่คลายและถูกติดตั้งนะครับในฐานะของการเป็นส่วนหนึ่งของการมีมุมมองที่หลากหลายความสนใจที่หลากหลายลงไปนั่นต้องมีกิจกรรมทำต่อครับถึงจะสามารถช้อนสิ่งเหล่านี้ได้แล้ววิธีการจะทำอย่างไรนะครับในทางจิตวิทยาเชิงบวกเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับหลังคลิปถัดไปนะครับที่จะพูดถึงเรื่องของการต่อว่าและตำหนิก่อนไปชมคลิปถัดไปพร้อมกันได้เลยครับ
งั้นใช้วิธีนี้แล้ว กัน เธอนี่มองของสวยงามเป็นด้านลบได้ยังไงความหมายภาพมันออกจะดีนะ นักเรียนคนอื่นยังเข้าใจภาพเลย เธอตอบมาอย่างดูมัวหมองเหมือนดาวพระศุกร์เลย
และสำหรับคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกท่านก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าการที่คุณครูเนี่ยได้ต่อว่านะครับเด็กคนหนึ่งที่แสดงความคิดนะครับหรือมุมมองที่แตกต่างกับเพื่อนในห้องเรียนเนี่ยเกิดผลอย่างไรนะครับดูได้จากสีหน้าของเด็กเลยครับแน่นอนครับเด็กเขาจะรู้สึกว่า สิ่งที่เขาคิดนะครับสิ่งที่เขามองเห็นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกับคนส่วนใหญ่ของสังคมได้มันอาจจะติดตั้งนะครับวิธีคิดของเขาว่าเขาไม่ควรจะคิดอะไรที่แตกต่างกับสังคมหรือถ้าคิดก็ไม่ควรจะพูดในห้องเรียนแห่งนี้และนี่จะไม่ใช่ความคิดเดียวนะครับของเด็กที่แสดงความคิดที่แตกต่างอย่างเดียวนะครับแต่เด็กทั้งห้องเรียนครับเขาได้ยินสิ่งที่คุณครูบอกไปพร้อมๆกันครับเมื่อใดก็ตามนะครับที่เด็กคนใดรู้สึกหรือว่ามีมุมมองที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่เขาก็จะไม่กล้าที่จะบอกคุณครูตรงๆเขาก็จะไม่กล้าใช้มุมมองเหล่านั้นเนี่ยในการสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นความต้องการของเขาจริงๆขึ้นมาหรือนำเสนอสิ่งที่แปลกใหม่และน่าสนใจขึ้นมาซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆนะครับ แล้วเราจะทำอย่างไรนะครับกับเหตุการณ์นี้ด้วยจิตวิทยาเชิงบวกเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรามารับชมพร้อมกันที่ช่องแห่งนี้นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจการสร้างนิสัยวัยรุ่นด้วยจิตวิทยาเชิงบวกนะครับอย่าลืมติดตามช่องของเรานะครับที่ The Mindset Maker ครับและติดตามพวกเราได้นะครับในเพจนะครับ The Mindset Maker เช่นกันครับและสำหรับทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับในการสร้างนิสัยอยากรู้ความหมายนะครับว่าจิตวิทยาเชิงบวกเนี่ยอุปนิสัยมีกี่แบบอะไรอย่างไรบ้างนะครับไปดูพวกเราได้นะครับใน www.mindsetmaker.co ครับแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะทำยังไงกันมาดูกันครับสวัสดีครับ